าวนะครับ ที่ไม่สวมหมวกครับอยู่ทางขวามือท่านผู้ชมครับนี่เป็นแชมป์สามสมัยครับป้องกันตำแหน่งครั้งแรกวันนี้กับผู้ท้าชิงชาวอาร์เจนตินาครับ
ก็คือราฟาเอลโซซ่าครับรองแชมป์อันดับสี่นะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้น ทัตซึโยชินะครับในฐานะที่เป็นแชมป์นะครับได้รับเสียงปรบมือได้รับเสียงการต้อนรับจากแฟนมวยชาวญี่ปุ่นสมศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีที่เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์จริงๆครับ ผู้ท้าชิงซ้าย อยู่ซ้ายมือครับสวมหมวกสีขาวนะครับชาวชาวอาร์เจนตินานะครับโฮเซ่ราฟาเอลโซซ่าครับชื่อเต็มๆนะครับกล้องมุมสูงครับ เขาโซซ่านี่เป็นรองแชมป์อันดับที่สี่นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมโปรดติดตามดูทัตซึโยชิครับ ซุปเปอร์สตาร์ของญี่ปุ่นชั่วโมงนี้ว่าวันนี้เขาป้องกันตำแหน่งครั้งแรกสมัยที่สามนั้นต่อยอย่างไรครับถ้า กรรมการที่ห้าบนเวทีนั้นมิสเตอร์โทนี่นะครับ ดูว่าวันนี้ฟอร์มของทัตซึโยชินั้น จะเป็นอย่างไรครับถ้าหากว่าสามารถป้องกันตำแหน่งรักษาเข็มขัดเอาไว้ได้และถ้าหากว่าเจอกับวีรพลนครหลวงโปรโมชั่นพยักหน้าขรึมของเรานั้นจะเป็นอย่างไรครับในอนาคต
มาสังเกตครับบนเวทีช่วงประกาศตัวนี่เขาขึ้นมากันน้อยเหลือเกินนะครับ
ไปถ้าถ้าเมืองไทยป่านนี้ครึ่งเวทีครับเต็มไปแล้วครับ
พรึบเลยนะครับ
ประกาศนะครับ
จะมีการเคารพเพลงชาติก่อนหรือเปล่านะครับ
ดูเหมือนว่าน่าจะใช่นะครับ
ครับ
เสียงโฆษกสนามประกาศครับ
ฟังเพลงชาติญี่ปุ่นกันก่อนครับ ครับที่จบไปครับคือเพลงชาติญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราก็คงจะได้ฟังเพลงชาติอาร์เจนตินาครับมาแล้วครับ
หน้า
เพลงชัดครับ
ครับหน้าตาของโฮเซ่ราฟาเอลโซซ่าครับผู้ท้าชิงชาวอาร์เจนตินาดูความมีความมั่นใจค่อนข้างสูงนะครับคุณพงเทพ
ครับนี่เป็นครอบครัวของโจอิชิโร่ทัตสึโยชินะครับ
เขามีลูกตัวเล็กๆนะครับ
ครับ
เด็กเลยเห็นเด็กท่านผู้ชมจะเห็นแวบหนึ่งเมื่อสักครู่ครับนั่นเป็นลูกชายนะครับลูกชายของโจอิชิโร่ทัตสึโยชิครับ พูดถึงนักชกชาวอาร์เจนตินานั้นคิดว่าแฟนมวยชาวไทยหลายคนคงไม่ลืมปัสคาเปเรสนะครับ
ครับ
ที่เคยเอาเข็มขัดมาให้กับผลกิ่งเพชรของเราในอดีตนะครับยิ่งใหญ่
มา ผลกิ่งเพชรครับ
เรียกว่าเหนือคำบรรยายครับ สำหรับเจ้ายักษ์แคระปัสคาเปเรส
コミッショナー宣言。
กำลังจะประกาศแนะนำนะครับ
ดูเวทีมวยที่ญี่ปุ่นครับเขาเล่นแสงสีเหลือเกินครับ ประกาศกันสั้นๆครับแนะนำแล้วก็เดี๋ยวชกเลยครับ
เมื่อคราวที่ สิริมงคลไปป้องกันตำแหน่งเมื่อปลายปี สี่สิบ นั้น พิธีการนั้นสั้นจุดจูเลยครับ หลายหลายท่านคงนึกไม่ถึงนะครับว่าจะสั้นขนาดนั้นเพลงชาติยังไม่มีด้วยซ้ำครับคุณพงเทพอยู่ที่เมืองไทยผมอยู่ที่ญี่ปุ่นนั้นก็ตกใจพอสมควรครับว่าทำไมเราไม่ได้ยินเพลงชาติไทย
ประกาศชื่อประกาศน้ำหนักแล้วชกเลยนะครับ
ครับเป็นครั้งแรกครับ
タイトルマッチと認定いたします。せんきゅうひゃくきゅうじゅうはちねんさんがつようか、財団法人日本ボクシングコミッションコミッショナー林。
เมื่อปลายปี สี่สิบ นั้นเคยอยู่ใกล้ๆกับทัตสึโยชิผู้นี้ครับแหมท่าทางนะครับเหมือนพระเอกหนังเป็นดาราค่อนข้างจะยียวนกวนเอ่อเรียกว่า กวนความรู้สึกพอสมควรครับ นะครับ
ไฟที่แล้วเขาชนะสิริมงคลครับแต่ก็มี คำครหาเหมือนกันครับว่าชนะเพราะสิริมงคลลดน้ำหนักเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้โจอิชิโร่ทัตสึโยชิต้องพิสูจน์ตัวเองครับ
ただいまよりダブリュービーシー世界バンタム級タイトルマッチじゅうにかい戦を行います。赤コーナーダブリュービーシー世界バンタム級チャンピオン
ประกาศแนะนำ
大阪
แชมเปี้ยนรุ่นนี้ครับกล้องก็จับไปที่ซุปเปอร์สตาร์เลยครับ โจอิชิโร่ทัตสึโยชิครับประกาศแนะนำแชมป์ครับก่อน
ประกาศตัวนักมวยแบบญี่ปุ่นนี่คล้ายคลึงกับไทยเรานะครับคือประกาศแชมป์ก่อนแต่ว่าถ้าเป็นแถวอเมริกาครับส่วนใหญ่จะประกาศผู้ท้าชิงก่อนนะครับ
ในขณะที่ประกาศนั้นทัตสึโยชิไม่สนใจกล้องเลยครับหันหลังให้กล้องครับไม่สนใจครับนี่ผู้ท้าชิงครับ
โซซ่าจะสังเกตครับใส่กางเกงโทนสีฟ้าขาวครับสีธงชาติของ อาร์เจนตินาครับ
ฟ้าขาวก็แฟนบอลก็แหมแน่นอนนะครับอาร์เจนตินาครับฟ้าขาว เป็นสีประจำเรียกว่าประจำทีมของ ทีมฟุตบอลอาร์เจนตินาครับ เอาละครับมากลางเวทีครับเราคงจะได้เห็นสัดส่วนนะครับตรงนี้
ครับวันครับวันนี้ครับ หนักต่างกันเล็กน้อยครับทัตสึโยชิหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับขณะที่ ผู้ท้าชิงนะครับโซซ่าหนึ่งร้อยสิบหกเศษสามส่วนสี่ปอนด์ก็หนักกว่ากันปอนด์กับเศษหนึ่งส่วนสี่ เป็นการชั่งเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนการชก
ครับ ถ้าว่ากันว่ามาถึงตรงนี้นั้นโซซ่าครับเสียเปรียบเรื่องน้ำหนักนะครับ เรามาดูเลยครับมาดูเชิงของซุปเปอร์สตาร์ครับทัตซึโยชิกับผู้ท้าชิง เป็นอย่างไรครับ
ผิวเข้มกว่าครับคือผู้ท้าชิงครับ ราฟาเอลโซซาจากอาร์เจนตินา
ทัตซึโยชิปีนี้ก็ถือว่าอายุของเขานั้นเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งปีแล้วครับ เพราะว่าเข็มขัดเส้นนี้ครับเขาครองมาถึงสองครั้งนะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับเป็นการป้องกันตำแหน่ง แชมป์ครั้งที่สามครั้งแรก
มาดักซ้ายครับเข้าที่หน้าของโซซ่าได้หมัดหนึ่งครับ เป็นมวยถนัดขวาด้วยกันทั้งคู่ เดินแล้วครับทัตสึโยชิ ครับทิ้งขวา
ทุกครั้งที่ทัตซึโยชิต่อยนะครับเสียงกองเชียร์ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นนั้น ไม่ต้องห่วงครับ แน่น
สำหรับการบรรยายในวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณวิบูลย์สุวรรณจุ้ยนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาญี่ปุ่นนะครับที่ได้มาช่วยนั่งฟังเสียงบรรยายจาก ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลแก่เราผู้บรรยายในวันนี้นะครับ
เหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการครับ
ถึงจะเป็นยกหนึ่งครับมาครับจ้วงซ้ายครับ สู่อากาศธาตุไปหนึ่งหมัด
เมื่อตอนปลายปี สี่สิบ ที่ผ่านมา ทัตซึโยชิคู่นี้ครับโดนสิริมงคลต่อยลำตัวก็ออกอาการไม่ดีให้เห็นครับแต่ว่าจังหวะที่สิริมงคลไปโดนนั้นไปโดนเรียกว่าโดนจุดสำคัญครับโดนแล้วจุกทันที ก็ทำให้เราพลาดเสียโอกาสไปอย่างน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับ ต่างคนต่างระวังนะครับ
มาถ้าเป็นอย่างนี้นี่ยกที่หนึ่งนี่น่าจะเป็นของทัตสึโยชินะครับ
ออกหมัดได้มากกว่าแล้วก็ค่อนข้างจะเข้าเป้ามากกว่าโดยเฉพาะหมัดยับซ้ายครับ
นี่ครับยับซ้ายครับ
ไม่แรงนะครับแต่ว่าได้ทางได้เชิงได้จังหวะนะครับคุณพงเทพ ทิ้งขวาแล้วครับ
นี่ครับ ขวาขวาอีกครับดูครับ โดนอาจจะยังไม่เต็มครับมาแต่ซ้ายนี่เข้าครับ พลิกซ้ายครับเข้าที่หน้าครึ่งปากครึ่งจมูกนะครับ
ราฟาเอลโซซ่าโดนฮุกซ้ายนั้นสะอึกเลยครับ
อ้าวครับมีสวนครับมีสวน โอ้โหครับสวนขวาหมัดนี้โซซ่าครับไม่เลวครับลำตัวอ้าวแล้วครับบวกกันแล้วบวกกันต่างคนต่างโดนครับ
กลับไปที่โยโกฮาม่าครับช่วงปลายยกที่หนึ่งที่ผ่านมานั้นต่างคนต่างบวกต่างคนต่างแลกกันก็ผลปรากฏว่าทัตสึโยชินั้นบริเวณเปลือกตาด้านซ้ายครับบวมนิดๆแล้วครับ นี่เป็นยกที่สองครับ
มาถ้าโซซ่ากล้าบวกครับจะสนุกครับเพราะว่าทัตสึโยชินั้นก็ไม่ใช่ว่าเป็นมวยที่ทางหินเท่าไหร่นะครับ คราวที่แล้วก็โดนของสิริมงคลก็มีอาการนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าวันนี้ครับทีมงานของแชมป์โลกครับทัตสึโยชินั้นดูเหมือนว่าอยากจะให้ทัตสึโยชิน็อก เอ่อราฟาเอลโซซ่านะครับ มีบวกตั้งแต่ยกแรกครับ วันที่ต่อยกับสิริมงคลนั้นหนึ่ง สอง สามนี่ ทัตสึโยชินั้นเป็นฝ่ายตั้งหลักชกเชิงรับ คอยบวกจังหวะสอง แต่วันนี้กลับกันครับทัตสึโยชิเป็นฝ่ายเดินก่อน
โซซ่าเดินวนนะครับตัวเล็กกว่าเห็นชัดครับมาเอาละครับซ้ายเข้าแล้วครับ โซซ่าต้องกล้าบวกครับ
เสียงเชียร์ชาวญี่ปุ่นนั้น
เดินจี้ครับมาออกยับซ้ายหมัดนี้สวยงามครับ หมัดที่สองไม่โดน นี่ครับมีตัดลำตัวเหมือนกันครับโซซ่า แลกยับกัน ซ้ายไม่ถึงครับโซซ่า ทัตสึโยชิครับเดินไล่แล้วครับที่ พยายามไล่ตอนเข้าเชือกครับมาซ้ายลำตัวสวยครับ บวก
ราฟาเอลโซซ่าโดนลำตัวแล้วไปออกอาการให้ทัตสึโยชิทัตสึโยชิเห็นนะครับ ลดการลงมาปิดต่ำแล้วก็ดูครับโดนฮุกซ้ายครับ
โดนซ้ายโดนเต็มหน้าครับ เอาละครับทัตสึโยชิพยายามจะ เผด็จศึกแล้วครับ โซซ่ายังสวนอยู่ โอ้ยบวกขวามาครับ ทิ้งขวาครับแต่โดนแขนของทัตสึโยชิอาครับกอดกันมามีสะบัดเหวี่ยงนะครับ กรรมการเตือนเลยครับ นี่ยกที่สองแล้วครับ แลกยับ โอ้โหอ้าวแล้วครับทัตสึโยชิโดนเหมือนกันครับ
สองหมัดเต็มๆเลยครับหมัดของ ราฟาเอลโซซ่านั้นค่อนข้างได้น้ำหนักครับสองหมัดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา แต่ว่าทัตสึโยชิเก็บอาการได้ดีกว่าครับ ดูครับตัดสินใจแรกด้วยครับ
จิ้มอัปเปอร์คัตครับทัตสึโยชิ
ไปที่โอซาก้าต่อเลยครับท่านผู้ชมครับยกที่สามครับช่วงปลายยกที่ผ่านมานั้น ทัตสึโยชิครับซุปเปอร์สตาร์เป็นแชมป์โลกโดนสองหมัดเต็มๆครับแล้วก็บริเวณเปลือกตาด้านซ้ายยังคงแดงๆอยู่นิดๆครับชมกันต่อ
สองยกที่ผ่านมาดูแล้วน่าจะเป็นของทัตสึโยชินะครับ มาทิ้งซ้ายค่อมไปครับ โซซ่า เข้าไม่ถึงครับทัตสึโยชิวันนี้ขยันออกหมัดเหลือเกิน
ต่อยแบบยุกยิกนะครับทัตสึโยชินั้นเข้าเร็วออกเร็วแล้วก็ใช้หมัดหน้าครับหมัดยับนี่แหละครับโอ้โหซ้ายต่อซ้ายครับแลกกัน
ยับซ้ายครับทัตสึโยชิ โซซ่ายังไม่มีจังหวะทิ้งขวาเท่าไหร่
ท่านผู้ชมคงจะสังเกตเห็นนะครับความหนาความ บึกของลำตัวนั้นทัตสึโยชิเหนือกว่าผู้ท้าชิงเยอะเลยครับ
เมื่อสักครู่ครับก็ต่อยขวาเข้าลำตัวของโซซ่าได้อีกหมัดหนึ่ง ครับ เล็กกว่าเยอะเลยครับโซซ่า น้ำหนักนั้นเบากว่าหนึ่งปอนด์กับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ครับ ฮุกซ้ายครับของโซซ่าใช้ได้ครับหมัดนี้ ขวาเฉียวไปนิดนึง
ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันครับขวาตรงของ ราฟาเอลโซซ่าครับ สองหมัดครับ แบบซ้ายฉกเลยครับ ปั๊บปั๊บ
ขวาค่อมไปครับโซซ่าโดนยับซ้ายของทัตสึโยชิ
นี่เป็นกลางยกที่สามครับ
มาฮุกซ้ายครับ แลกกัน
ถ้ายืนระยะยาวๆนะครับต่างคนต่างยืนในระยะยาวๆราฟาเอลโซซ่า น่าจะได้เปรียบนะครับโอ้โหช่วงนี้ครับ
อ้าวครับบวกกันบวกกัน
โดนทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหโซซ่าโดนสองหมัดครับขวาซ้าย ถลุงครับพยายามจะถลุง
ถ้าลักษณะอย่างนี้ครับผู้ท้าชิงเสียเปรียบเลยครับเพราะว่าหลังพิงเชือกครับ
แล้วตัวเล็กกว่าด้วยนะครับ
ครับ
อ้าวครับ
แต่ถ้าหากว่ายืนระยะยาวๆครับอายุที่มากของทัตสึโยชิเนี่ยครับจะกลับให้ โซซ่านั้นได้เปรียบครับ ในช่วงของการยืนระยะยาวๆครับ
พิงขวาได้อีกหมัดครับทัตซึโยชิ โซซ่ายังหลังพิงเชือกครับหลังพิงเชือก พลิกตัวออกมา